สวัสดีค่ะพี่น้อง พบกันอีกแล้วเนาะค่ะกับวิถีไทยฟิน มื้อนี้ต้อมเอาบรรยากาศอยู่บนหลังคาบ้านขึ้นมาโกยหิมะค่ะ เอาบรรยากาศรอบบ้าน เวลาเราอยู่มุมสูง มาฝากพี่ฝากน้องเบิ่งกันเนาะค่ะ ตอนนี้ต้อมหยุดยืนอยู่ถึงหลังคาโรงรถเด้อค่ะ จะมาโกยหิมะออก อันนี้เป็นด้านหลังบ้านค่ะ มีต้นสนอยู่หลังบ้านต้นหนึ่ง หันมาด้านนี้ก็สิเป็น บ้านลัมโบ้ค่ะ เนี่ยค่ะตรงนี้เป็นบ้านลัมโบ้ พี่น้องอย่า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 แปลกใจเด้อค่ะว่าหมาบ้านนี้ เพิ่นหยังบ่หนาวเพิ่นหยังอยู่ท่ามกลางหิมะได้ อันลัมโบ้นี่เพิ่นมีมีมีกระต๊อบน้อยอยู่ทางในแล้วก็ ต้อมมีแบตเตอรี่ทำความอุ่นให้เขาเด้อค่ะ แต่ว่าเขาก็หนาวหั้นนะอยู่ข้างนอก แต่ถ้าเข้าไปอยู่ในกระต๊อบในห้องของเขาแล้วเขาก็สิบ่หนาวค่ะ มันก็เป็นวิถีชีวิตของ อ่าสุนัขฟินแลนด์เนาะ คันเป็นสุนัขบ้านเฮาก็คืออีบ่ยังละค่ะหนาวโพด ไกลๆพู้นก็อีเป็นบ้านเพื่อนบ้านนะคะ นี่ก็อีเป็นโรงผักแล้วก็โรง ย่างปิ้งหน้าร้อน แล้วก็หันมาอีกหน่อยนึง โอ๊ยลายตา โอ๊ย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 มึนหิมะเด้อพี่น้อง อันนี้ก็ เป็น บ้านเพื่อนบ้านอีกหลังหนึ่งค่ะ อยู่ทางหน้าบ้านค่ะ หันกลับคืนมานี่จักหน่อยเนาะต้อมอยากให้พี่น้องเบิ่งต้นไม้ต้นเนี้ย ไกลๆเนี่ยค่ะไกลๆบ้าน โอ้ยลายตาจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ นะคะ งามงามพี่น้อง หิมะมันติดใบมันก็เลยคือดอกมัน อันนั้นเป็นหลังคาปล่องควันค่ะ โอเคเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยว ต้อมกะซี โกยหิมะ ต่อไปค่ะ เพราะว่าเฮ็ดไปคลิปก่อนแล้วหิมะยังบ่แล้วเที่ย มื้อนี้ก็เลยมาเฮ็ดต่ออีกใหม่ค่ะ ค่ะยังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจกดติดตามให้ต้อมได้เด้อค่ะเด้อให้กำลังใจคนเพชรบูรณ์ได้เด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆสำบายดีกันสุผู้สุคนค่ะสวัสดีค่ะ